มาลองใต้ต้นไม้ดูมั้งครับโอ้ย โอ้ย ที่มันติดถนนเลยครับ อื้อหือกัด อือกัดอือ กัดทีแรกกัดทีแรกกัดไม่โดนครับ แล้วพอลากเหยื่อมาทีลากเหยื่อมาอีกหน่อยครับเหยื่อ เหยื่อมันยังจมน้ำอยู่เลยครับ ตามมาตามมากัดซ้ำครับ นะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นกบยางแก้คันจิ๋วสีส้มนะครับ อาจจะมืดไปหน่อยนะครับอยู่ใต้ต้นไม้ ส่วนสายพีเป็นของจินดามณีนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานของกบยางไว้ด้วยนะครับ กบยางแก้คันกัดมันทุกตัวสุดยอดมากๆครับขอบคุณครับ